ชายคนหนึ่งวาดค่ายกลจวีหลิงให้ลูกศิษย์ใช้ฝึกฝนแต่ไม่คาดคิดว่าจะทำให้พลังปราณทั่วโลกฟื้นฟูโดยตรงเพียงเพราะซูอี้มีชีวิตอยู่มาแล้วหนึ่งแสนปีแห่งเต๋าทุกคำพูดและการกระทำล้วนแฝงด้วยเศษเสี้ยวแห่งมรรคาวิถีแม้จะเป็นเพียงค่ายกลจวีหลิงเล็กๆก็เพียงพอที่จะทำให้เหล่าต้าหลัวจินเซียนคลั่งไคล้หลังจากซูอี้ถูกบังคับให้เข้าร่วมหน่วยสิบสามไม่ต่างจากการเริ่มต้นด้วยภารกิจระดับนรกปราบปรามเซียนแดนมนุษย์ที่สามารถยึดร่างได้แต่ถ้าพลังปราณไม่เพียงพอหลังจากการยึดร่างครั้งเดียวหากตายอีกครั้งวิญญาณก็จะดับสลายการจะยึดร่างอีกครั้งแทบจะเป็นไปไม่ได้การบำเพ็ญเพียรหลายพันปีหรือแม้แต่หมื่นปีพังทลายลงในพริบตาความเสี่ยงใหญ่หลวงเช่นนี้ไม่ใช่เซียนทุกคนที่ยินดีจะเสี่ยงด้วยเหตุผลนี้หลายพันปีมานี้มีเซียนลงมาจุติน้อยมากและเป้าหมายของภารกิจครั้งนี้กลับเป็นหญิงสาวที่ซูอี้เคยพบหน้าครั้งหนึ่งคุณหนูฉิงเจินเวินเฉียนเมิ่งซูอี้อดประหลาดใจไม่ได้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากตอนที่พวกซูอี้มาถึงอูเวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยก็มาถึงแล้วนั่งเรียงแถวกันอย่างเมอลอยเวินเฉียนเมิ่งนั่งอยู่หน้ากู่เจิงตัวหนึ่งนิ้วเรียวงามดุจต้นหอมค่อยๆดีดสายโน้ตดนตรีทีละตัวโลดแล่นใบหน้าของนางประดับด้วยรอยยิ้มเย้ายวนแตกต่างจากเวินเฉียนเมิ่งที่เคยเห็นราวกับคนละคนเวินเฉียนเมิ่งเม้มปากยิ้มสองมือกดลงบนสายกู่เจิงเสียงดนตรีหยุดลงทันทีนางจ้องมองซูอี้แวบหนึ่งพี่ชายรูปหล่อนางยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วเอ่ยคงไม่ได้มาจับข้าเหมือนกันใช่ไหมข้ามาดูเจ้าถูกจับต่างหากซูอี้รู้ดีผู้หญิงตรงหน้าคนนี้ไม่ใช่เวินเฉียนเมิ่งที่เขาเคยเจอจับข้างั้นหรือเวินเฉียนเมิ่งยิ้มอย่างมีเสน่ห์เหลือบมองกู้ถงถงรอยยิ้มบนใบหน้าพลันแข็งค้างเอ่ยเสียงเย็นชากายเตาฟ้าประทานในวินาทีที่นางใช้สองมือกดสายกู่เจิงหวังเต๋อกุ้ยและอูเหวินเจอพลันตื่นจากภวังค์ทั้งสองมองเวินเฉียนเมิ่งด้วยความตกใจจนเหงื่อท่วมตัวถ้าเมื่อครู่เวินเฉียนเมิ่งลงมือกับพวกเขาพวกเขาก็คงกลายเป็นศพไปแล้วสองร่างเสียงกู่เจิงของเวินเฉียนเมิ่งสามารถสะกดใจคนได้แม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับแก่นทองคำอย่างหวังเต๋อกุ้ยก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อูเหวินเจอรีบร้องบอกรีบอุดหูเร็วเข้าเสียงกู่เจิงของนางสามารถทำให้คนเข้าสู่ภาพมายาได้กู้ถงถงขานรับใช้นิ้วข้างหนึ่งอุดหูตัวเองอีกข้างหนึ่งอุดหูซูอี้ซูอี้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีใช้นิ้วข้างหนึ่งอุดหูตัวเองอีกข้างหนึ่งอุดหูกู้ถงถงแม้ว่าการกระทำของกู้ถงถงจะดูโง่เขลามากแต่ซูอี้รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือกู้ถงถงอาจจะคิดว่าซูอี้โง่กว่านางเสียอีกแน่นอนว่ากู้ถงถงยิ้มให้ซูอี้อย่างสดใสชื่นชมการกระทำของซูอี้อูเหวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยมองคนสองคนที่ต่างอุดหูให้กันพลันรู้สึกกดดันอย่างมากเวินเฉียนเมิ่งยิ่งอดหัวเราะออกมาไม่ได้ข้านึกว่ากายเต๋าฟ้าประธานจะเก่งกาจสักแค่ไหนไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนโง่อุดหูไม่มีประโยชน์ข้าได้ยินนางด่าข้ากู้ถงถงก็ไม่ได้โง่ไปเสียทั้งหมดเมื่อได้ยินคำพูดของเวินเฉียนเมิ่งก็รีบเอานิ้วออกทันที ซูอี้เคยเห็นคนประเภทกายเตาฟ้าประทานมาก่อนมีความสามารถในการดูดซับพลังปราณได้ดีกว่าคนทั่วไปการบำเพ็ญเพียรก็เร็วกว่าผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นมากแต่พรสวรรค์ของพวกเขาเหล่านี้มักจะแสดงออกในการบำเพ็ญเพียรเท่านั้นสำหรับเรื่องอื่นๆกลับมักจะอยู่ในสภาวะไม่สนใจใยดีดังนั้นแม้กายเต่าฟ้าประธานจะไร้เทียมทานด้านการต่อสู้แต่ในสายตาชาวโลกล้วนเป็นคนประหลาดซูอี้ก็เอานิ้วออกเช่นกันก็ได้ยินกู้ถงถงพูดกับเวินเฉียนเมิ่งว่าเซียนแดนมนุษย์ใช่ไหมแค่เจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบของเราก็จะไม่ทำร้ายเจ้าฟังดูสิคำพูดนี้ช่างเมตตาและมีเหตุผลเพียงใดเวินเฉียนเมิ่งเลิกคิ้วยิ้มอย่างอ่อนหวานน้องสาวเจ้าคงไม่ได้คิดว่าตัวเองไร้เทียมทานแล้วจริงๆใช่ไหมพี่สาวคนนี้ไม่ได้ถูกใครทำร้ายมาหลายปีแล้วนะดูท่าคงต้องสู้กันก่อนค่อยคุยกู้ถงถงพูดจบก็ลงมือทันทีรวดเร็วดุจสายฟ้าในพริบตาก็เกือบจะถึงตัวเวินเฉียนเมิ่งแล้วเวินเฉียนเมิ่งดีดสายกูเจิงอย่างหนักหน่วงกู้ถงถงกลับถูกซัดกระเด็นกลับมาจากกลางอากาศเพียงแค่โน้ตตัวเดียวอูเวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยกระอักเลือดพร้อมกันซูอี้ผงะเล็กน้อยในเวลานี้เขาควรจะแกล้งทำเป็นกระอักเลือดออกมาด้วยหรือไม่ช่างถล้มลงไปเลยดีกว่าซูอี้ล้มลงไปทั้งตัวแล้วยังหลับตาลงการแสดงนี้ค่อนข้างจะดูแย่ไปหน่อยแต่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจเขากู้ถงถงหลังจากถูกเสียงดนตรีซัดกระเด็นก็พุ่งเข้าไปอีกครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้เวินเฉียนเมิ่งในระยะสองเมตรได้ทันทีที่เข้าใกล้ก็จะถูกซัดกระเด็นออกมาทันทีเวินเฉียนเมิ่งยิ้มพลางพูดว่าไม่เลวเลยนี่นาสมแล้วที่เป็นกายเต่าฟ้าประธานมีพลังถึงระดับเปลี่ยนเทวะเชียวหรือหากเป็นเซียนแดนมนุษย์คนอื่นอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าจริงๆก็ได้น่าเสียดายที่เจ้ามาเจอกับข้ากู้ถงถงเหลือบมองซูอี้ที่ล้มอยู่พบว่าเขายังมีลมหายใจจึงหันไปคว้าคอเสื้อซูอี้แล้วโยนเขาออกไปนอกร้านเครื่องดนตรีเพื่อไม่ให้เขาโดนลูกหลงจากนั้นก็รีบพุ่งเข้าไปอีกครั้งในวินาทีที่ซูอี้ตกถึงพื้นเขาใช้มือข้างหนึ่งยันพื้นไว้ไม่มีแม้แต่รอยถลอกเขาอยู่ด้านนอกร้านเครื่องดนตรีแต่ก็ยังคงจับตาดูการต่อสู้ด้านในอยู่พละกำลังของกู้ถงถงดีมากจริงๆพุ่งเข้าไปครั้งแล้วครั้งเล่าทุกครั้งก็ถูกซัดกระเด็นออกมาหมัดทั้งสองข้างแดงกำราวกับถูกลวกบนร่างกายก็มีบาดแผลไม่น้อยราวกับถูกมีดเล็กๆกรีดแต่ก็หายเป็นปกติอย่างรวดเร็วซูอี้นอนอยู่ด้านนอกไม่นานอูเหวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยก็ถูกโยนออกมาเช่นกันดูเหมือนว่าสองคนนี้ก็เป็นแค่ตัวถ่วงเท่านั้นการต่อสู้ระหว่างกู้ถงถงและเวินเฉียนเมิ่งยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นกูเจิงเจ็ดแปดตัวในร้านเครื่องดนตรีถูกแรงปะทะจากการต่อสู้จนแตกละเอียดซูอี้นอนอยู่บนพื้นในใจคิดว่าถ้าสู้กันต่อไปแบบนี้คงไม่ดีแน่ในร่างของเวินเฉียนเมิ่งไม่มีพลังปราณมากนักแต่นางใช้พลังวิญญาณบริสุทธิ์บังคับควบคุมพลังปราณรอบข้างมาใช้โจมตีถ้าเป็นก่อนที่พลังปราณจะฟื้นฟูนางคงจะพ่ายแพ้ไปนานแล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์ต่างออกไปพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกดดันวิธีการโจมตีที่พิเศษแม้แต่คนที่มีพลังต่อสู้ไร้เทียมทานอย่างกู้ถงถงถ้าสู้ต่อไปแบบนี้ส่วนใหญ่คงจะพ่ายแพ้ในที่สุดซูอี้ก็ยังคงไม่ลงมือเขาเองก็อยากจะรู้ว่าขีดจำกัดของกู้ถงถงอยู่ที่ไหน จิตใจขยับเล็กน้อยก็ปิดกั้นความเคลื่อนไหวในบริเวณนี้ทันทีปล่อยให้พวกเขาสู้กันต่อไปเล่นๆตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มอูเหวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วพวกเขาเข้ามาดูว่าซูอี้ยังมีลมหายใจหรือไม่ซูอี้จึงลุกขึ้นนั่งทันทีพวกเราออกมาข้างนอกได้ยังไงซูอี้ทำท่าทางงุนงงหวังเต๋อกุ้ยไอหนักๆสองครั้งแล้วพูดว่าข้าคิดว่าพวกเราน่าจะถูกหัวหน้ากู้โยนออกมาอูเหวินเจ๋อลุกขึ้นแล้วรีบจะพุ่งเข้าไปข้างในแต่ถูกหวังเต๋อกุ้ยดึงไว้เข้าไปจะไปสร้างความวุ่นวายอะไรด้วยพลังของเซียนแดนมนุษย์คนนั้นต่อให้เรียกปรมาจารย์จางมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วจะทำยังไงดีรอดูก่อนถ้าหัวหน้ากู้ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางพวกเราคงต้องหนีแล้วล่ะอูเหวินเจ๋อไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่มองเข้าไปในร้านเครื่องดนตรีอย่างเย็นชาพวกเขาเพียงแค่ยืนอยู่นอกร้านเครื่องดนตรีก็ไม่ได้ยินเสียงกู่เจิงแล้วเห็นเพียงฝุ่นตลบอบอวนอยู่ข้างในกู้ถงถงโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ก็ถูกซัดถอยกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าพอแล้วเวินเฉียนเมิ่งตวาดเสียงดังลั่นนิ้วทั้งห้าพลันดีดสายกู่เจิงกู้ถงถงถูกซัดกระเด็นอีกครั้งกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งร่างเหมือนว่าวที่สายป่านขาดล้มกลิ้งบนพื้นหลายตลบการโจมตีครั้งนี้บาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนกู้ถงถงนอนคว่ำอยู่บนพื้นประมาณสามวินาทีจากนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนผมเผ้ายุ่งเหยิงไปหมดบาดแผลบนร่างกายก็ไม่หายเร็วเหมือนก่อนหน้านี้รวดเร็วเหมือนเดิมแต่สายตาของนางยังคงจับจ้องไปที่เวินเฉียนเมิ่งอย่างแน่วแน่ไม่เปลี่ยนแปลงกู้ถงถงมุมปากมีเลือดไหลแต่ใบหน้ากลับไม่มีสีหน้าเจ็บปวดแม้แต่น้อยกำหมัดแน่นแม้แต่การเดินก็ดูเหมือนจะโซซัดโซเซแต่ก็ยังคงโจมตีอีกครั้งใบหน้าของเวินเฉียนเมิ่งที่เดิมทีมีรอยยิ้มเย้ายวนบัดนี้กลับมีไอสังหารที่เย็นเยียบเพิ่มขึ้นหลายส่วนเตรียมจะดีดสายกู่เจิงอีกครั้งซูอี้หลับตาลงเล็กน้อยใช้พลังโดยตรงยานทิพย์อันแข็งแกร่งกดดันวิญญาณของนางในทันใดนั้นเวินเฉียนเมิ่งก็ตัวแข็งทื่อดวงตาเลื่อนลอยในขณะที่หมัดของกู้ถงถงกำลังจะโดนตัวเวินเฉียนเมิ่งนางกลับสลบไปโดยตรงกู้ถงถงก็สูญเสียเรี่ยวแรงทั้งหมดในทันทีเท้าลื่นล้มทับร่างของเวินเฉียนเมิ่งทั้งสองคนหมดแรงล้มลงพร้อมกันหวังเต๋อกุ้ยหัวเราะฮ่าฮ่าหัวหน้ากู้สมแล้วที่เป็นยอดฝีมือไร้เทียมทานแม้แต่เซียนแดนมนุษย์ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางสู้จนอีกฝ่ายหมดสติไปเองรีบพาคนกลับไปที่หน่วยก่อนค่อยว่ากันอูเหวินเจ๋อเดินเข้าไปมองกู้ถงถงด้วยความเป็นห่วงไม่รู้ว่าพี่สาวข้าบาดเจ็บแค่ไหนหวังเต๋อกุ้ยพูดว่าพวกเราจะฆ่าเซียนแดนมนุษย์คนนี้ก่อนดีไหมเผื่อว่านางฟื้นก่อนจะแย่เอาอูเหวินเจ๋อขมวดคิ้วพูดว่าแม้จะเป็นเซียนแดนมนุษย์พวกเราก็ไม่มีสิทธิ์จะฆ่าหรือปล่อยตามอำเภอใจตอนนี้ทำได้แค่หาวิธีควบคุมนางไว้ต่อให้นางตื่นขึ้นมาก็ไม่สามารถคุกคามพวกเราได้งั้นข้าจะผนึกเส้นลมปราณของนางก่อนหวังเต๋อกุ้ยพูดจบก็ยื่นนิ้วออกไปแต่ที่หว่างคิ้วและท้องน้อยของเวินเฉียนเมิ่งจุดละครั้งถือเป็นการผนึกพลังของเวินเฉียนเมิ่งแต่ซูอี้รู้ดีว่าการกระทำของเขาไม่มีความหมายใดๆเลยเซียนแดนมนุษย์จุติลงมาด้วยการยึดร่างส่วนใหญ่จะใช้พลังวิญญาณควบคุมพลังฟ้าดินการผนึกเส้นลมปราณของคนจะมีประโยชน์อะไร ผ่านไปประมาณสิบนาที กู้ถงถงจึงค่อยๆฟื้นขึ้นมา นางลืมตาขึ้น ในเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ บาดแผลบนร่างของนางก็หายเป็นปกติแล้ว นี่คือความแข็งแกร่งของกายเต่าฟ้าประทาน แม้จะบาดเจ็บสาหัสเพียงใด ขอเพียงมีพลังปราณรอบข้างเพียงพอ บาดแผลก็จะหายเป็นปกติด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง พาตัวกลับไปเถอะ กู้ถงถงลุกขึ้น มองเวินเฉียนเมิ่งที่สลบไปแล้วแวบหนึ่ง ไม่ได้สนใจบาดแผลบนร่างกายตัวเองเลยแม้แต่น้อย นางคงจะชินชากับเรื่องแบบนี้แล้วกระมัง ซูอี้เคยคิดมาตลอดว่าหน่วยสิบสามของพวกเขาในเมืองชิงโจวมีที่ทำการอยู่ หรือแม้แต่มีคุกใต้ดินอะไรทำนองนั้น แต่สุดท้ายก็พบว่าพวกกู้ถงถงกลับเช่าโฮมสเตย์แห่งหนึ่ง รถจอดลงที่หน้าบ้านสไตล์ตะวันตกหลังเล็กสามชั้น กู้ถงถงจับมือเวินเฉียนเมิ่งลากขึ้นไปชั้นสองเหมือนลากหมูตาย ระหว่างทางจะชนนู่นชนนี่นางก็ไม่สนใจ หวังเต๋อกุ้ยไม่ใช่คนของหน่วยสิบสามจึงลงจากรถไปกลางทาง เขาคงไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มากนัก ซูอี้และอูเหวินเจอตามขึ้นไป กู้ถงถงยังไม่ทันจะวางคนลง ก็ได้ยินเวินเฉียนเมิ่งถามว่าเจ้าเป็นใคร จับข้ามาทำไม ที่นี่ที่ไหน กู้ถงถงยังคงไม่กล้าประมาท นิ้วยังคงจับข้อมือของนางไว้แน่น จ้องมองดวงตาของนางแล้วพูดว่า เจ้าคือเจ้าของร่างเดิมใช่ไหม เจ้าพูดอะไร เวินเฉียนเมิ่งมองหญิงสาวที่ไม่แต่งตัวเรียบร้อยคนนี้อย่างประหม่าไม่เรียบร้อยไม่ดูแลตัวเอง นางมองซ้ายมองขวา พอดีเห็นซูอี้จึงพูดว่าท่านก็อยู่ด้วยหรือ พวกท่านต้องการอะไร ซูอี้พูดว่าเจ้าไม่ต้องกลัว พวกเราจะไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เขาดูออกแล้ว วิญญาณของเซียนแดนมนุษย์คนนั้นซ่อนตัวอยู่ ดูท่าทางนางยังไม่ได้ยึดร่างโดยสมบูรณ์ แต่เลือกที่จะอยู่ร่วมกับเวินเฉียนเมิ่ง นี่มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะ อูเหวินเจอลูกคางพูดว่าสถานการณ์แบบนี้ ถ้าครั้งหน้าเซียนแดนมนุษย์คนนั้น ยืมร่างของนางออกมาทำชั่วอีก พวกเราก็จัดการยาก ตอนนี้จะขังนางไว้ก็ไม่ได้ ต่อให้ขังไว้ เกรงว่าจะมีแต่พี่กู้เท่านั้นที่ดูแลได้ กู้ถงถงก็เงียบไม่พูดอะไร เพราะส่วนใหญ่แล้ว นางไม่เหมาะที่จะคิดเรื่องเหล่านี้ เรื่องใดก็ตามที่ใช้หมัดแก้ปัญหาไม่ได้ นางส่วนใหญ่จะมอบให้อูเหวินเจอจัดการ ตอนนี้อูเหวินเจอบอกว่ายุ่งยาก ก็แสดงว่ายุ่งยากจริงๆ แล้ว ซูอี้จึงถามขึ้นว่าหมายความว่า นางจริงๆแล้วคือคนสองคนหรือ อูเหวินเจอพยักหน้าแล้วพูดว่าเซียนแดนมนุษย์คนนั้นก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากพี่กู้ แน่นอนว่าไม่เป็นอะไร ตอนนี้ส่วนใหญ่คงซ่อนตัวอยู่ในร่างของนาง จะบอกว่าเป็นคนสองคนก็ไม่เกินไปเลย ซูอี้พูดว่า แล้วพวกเจ้าจะจัดการกับเซียนแดนมนุษย์คนนี้ยังไง อูเหวินเจอเกาหัวอย่างเขินอายแล้วพูดว่า จริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แค่อยากจะคุยกับนาง ให้นางอย่าทำชั่ว คือแค่ขอให้นางไม่ทำชั่ว พวกเราก็จะไม่ทำอะไรนาง ให้ข้าคุยกับนางดีไหม ซูอี้พูดว่าข้าคุยเก่งมาตลอด ถ้าประโยคนี้ให้อยู่ฮุยอิงและไปเหมียว เหมียวพวกเขาได้ยินคำพูดของซูอี้ คงจะหัวเราะจนตายคาที่ แต่ตอนนี้เซียนแดนมนุษย์คนนั้นไม่ออกมา เจ้าจะคุยกับนางยังไง ซูอี้พูดว่าข้าคิดว่าถ้าเป็นอย่างที่พวกเจ้าพูดจริงๆนางก็คงจะออกมาเสมอถึงตอนนั้นข้าจะใช้ความรู้สึกและเหตุผลพูดคุยนางน่าจะฟังงั้นก็รอก่อนแล้วกันใครจะรู้ว่าเซียนแดนมนุษย์คนนั้นจะออกมาเมื่อไหร่อูเหวินเจอแน่นอนว่าไม่กล้าให้ซูอี้อยู่กับเวินเฉียนเมิ่งตามลำพังพวกเจ้าเป็นใครกันแน่เวินเฉียนเมิ่งพิงกำแพงมองคนสามคนตรงหน้าฟังแล้วก็เริ่มจะงงอูเหวินเจอสมกับเป็นมืออาชีพหรืออาจจะคิดไว้แล้วว่าจะพูดอย่างไรเขาพูดหน้าตาเฉยว่าเจ้าไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรือทำไมเจ้าถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้เวินเฉียนเมิ่งจ้องมองเขาน้ำตาคลอเบ้าพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่าเรื่องนี้ไม่ควรถามเจ้าหรอกหรือข้าจะบอกอะไรให้เจ้าไม่รู้สึกว่าความทรงจำของเจ้าหายไปส่วนหนึ่งหรือเหมือนกับเจอผีอูเหวินเจอรีบอธิบายว่าเจ้าลองคิดดูสิวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะในความทรงจำของเจ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วหรือเวินเฉียนเมิ่งก็ตกใจเช่นกันอ้าปากค้างเล็กน้อยลืมร้องให้ไปเลยคลำหาของบนตัวพบว่าตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วนางก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กลับเปลี่ยนเป็นชุดกี่เพ้าที่ดูเป็นผู้ใหญ่พวกเจ้าใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ข้าเวินเฉียนเมิ่งพูดประโยคนี้ออกมาพลางกำชายเสื้อตัวเองแน่นด้วยความประหม่ามองซูอี้แล้วก็มองอูเหวินเจ๋ออูเหวินเจ๋อเหลือบมองนางแวบหนึ่งพูดว่าเจ้าเปลี่ยนเองต่างหากทำไมข้าจำไม่ได้เลยเวินเฉียนเมิ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องมันแปลกๆความทรงจำของนางยังหยุดอยู่ที่เช้าวันที่สิบห้าแต่ตอนนี้กลับมีคนมาบอกว่าวันนี้วันที่สิบเก้าแล้วระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นข้าจะให้เจ้าดูวิดีโอแล้วเจ้าจะรู้เองอูเหวินเจ๋อหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดแอปพลิเคชันหนึ่งแล้วก็เล่นวิดีโอที่ร้านเครื่องดนตรีเทียนเลอร์จากวิดีโอจะเห็นได้ชัดเจนว่าตั้งแต่อูเหวินเจ๋อและหวังเต๋อกุ้ยเดินเข้าไปในร้านเทียนเลอร์ร้านเครื่องดนตรีเวินเฉียนเมิ่งก็สวมชุดกี่เพ้าสีสันสดใสชุดนั้นดูเย้ายวนน่าหลงไหลหลังจากอูเหวินเจ๋อแจ้งเวินเฉียนเมิ่งว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยสิบสามต้องการจะคุยกับนางเวินเฉียนเมิ่งก็ให้พวกเขาฟังเพลงหนึ่งเพลงก่อนค่อยคุยหลังจากนั้นเพียงแค่ดีดสายกู่เจิงไม่กี่ครั้งอูเหวินเจอพวกเขาก็ไม่ขยับแล้วตอนที่พวกเขาฟังเพลงท่อนนั้นจากในวิดีโอไม่ได้เข้าสู่ภาพมายานี่ก็เพราะเสียงกู่เจิงของเวินเฉียนเมิ่งเมื่อไม่มีพลังวิญญาณเสริมก็ไม่มีพลังสะกดใจเวินเฉียนเมิ่งมองวิดีโอในโทรศัพท์มือถือผู้หญิงในวิดีโอคนนั้นก็คือนางอย่างชัดเจนแต่กลับรู้สึกว่าไม่ใช่นางเสียงกู่เจิงนั้นนางเล่นไม่ได้นี่นี่คือข้าหรือเวินเฉียนเมิ่งตกใจกลัวแล้วก็มองชุดกี่เพ้าที่ตัวเองสวมอยู่ชุดกี่เพ้าชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือการตัดเย็บหรือรูปแบบล้วนดูดีมากการจับคู่สีสันก็เต็มไปด้วยความสวยงามแต่นี่ไม่ใช่เสื้อผ้าของนางอย่างแน่นอนอูเหวินเจ๋อพูดว่าเจ้าจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องลี้ลับก็ได้เจ้าถูกเทพเซียนเข้าสิงตอนนี้พวกเราอยากจะคุยกับเทพเซียนท่านนั้นดีๆขอให้นางอย่าทำร้ายใครมิฉะนั้นเจ้าในตอนนี้อาจจะไม่มีตัวตนอีกต่อไปเทพเซียนหรือเวินเฉียนเมิ่งเม้มปากริมฝีปากพลางพูดว่าข้าไม่รู้จะทำยังไงนี่นาพวกท่านจะคุยกันยังไงตอนนี้พวกเราพูดเขาจะได้ยินไหมอูเหวินเจอคุยกับเวินเฉียนเมิ่งอยู่แต่ซูอี้กลับเริ่มคุยกับเซียนแดนมนุษย์คนนั้นแล้วอย่าซ่อนตัวอยู่เลยเดี๋ยวให้ความร่วมมือดีๆไม่อย่างนั้นข้าคงต้องกำจัดเจ้าทิ้งซูอี้ไม่ได้เปิดปากพูดสีหน้ายังคงปกติแต่คำพูดของเขา ได้ส่งไปถึงเซียนแดนมนุษย์ท่านนั้นอย่างชัดเจนแล้วท่านเป็นใครคนที่กดดันข้าที่ร้านเครื่องดนตรีเมื่อก่อนคือท่านหรือเซียนแดนมนุษย์ค่อนข้างตื่นตระหนกนางมีสายเลือดมังกรและอสรพิษเก้าเสียนในแดนเซียนก็เป็นที่รู้จักในนามจิวโยเนียงเนียงเพียงแต่เมื่อไม่นานมานี้อาณาเขตของนางถูกรุกรานศัตรูแข็งแกร่งไร้เทียมทานนางจึงต้องเสี่ยงชีวิตเข้ามาในแดนมนุษย์แต่ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณในโลกมนุษย์นี้ไม่น่าจะมีใครเทียบได้เจ้าไม่ต้องสนใจว่าข้าเป็นใครซูอี้พูดว่าอย่างแรกตอนนี้ฐานะของข้าเป็นเพียงคนธรรมดาอย่างที่สองเจ้าสามารถอาศัยอยู่ในร่างของเด็กสาวคนนี้ได้ชั่วคราวแต่ห้ามทำร้ายนางยิ่งห้ามทำเรื่องผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นซูอี้พูดจบจิวโยเนียงเนียงก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นแผ่ซ่านเข้ามาข้าน้อยเข้าใจแล้วจิวโยเนียงเนียงกล่าวท่านอาวุโสข้าจะปฏิบัติตามกฎหมายและจะอยู่ร่วมกับเด็กสาวคนนี้อย่างสันติซูอี้บอกว่าตนเป็นเพียงปุถุชนแต่เห็นได้ชัดว่าเป็นการปิดบังพลังระดับนี้การเรียกนางว่าท่านอาวุโสก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรงั้นเจ้าทักทายเด็กสาวคนนี้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกับข้าดีๆเชื่อว่าเจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าควรจะคุยอย่างไรผู้น้อยทราบแล้วจิวโยเนียงเนียงในตอนนี้ไหนเลยจะกล้าหยิ่งผยองนึกถึงตอนที่เจอกับซูอี้ครั้งแรกยังพูดจาไม่สุภาพก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีคุณหนูเวิร์นเวิร์นเฉียนเมิ่งยังคงตกตะลึงอยู่เพียงรู้สึกว่ามีเสียงดังขึ้นในหัวทันทีตกใจจนตัวแข็งทื่อไม่กล้าพูดอะไรอูเวินเจอเห็นเวิร์นใบหน้าของเฉียนเมิ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรีบถามว่าเจ้าเป็นอะไรไปมีมีคนเรียกข้าเวิร์นเฉียนเมิ่งพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ